สองหกสอง จากสวนสนปฏิพัฒน์ วันนี้เข้าเทียบในชานชาลาที่หก ขบวนนำเที่ยว เก้าหนึ่งศูนย์ จากน้ำตกกาญจนบุรีค่ะ เข้าเทียบในชานชาลาที่เก้า นาถอยออกจากชานชาลาที่หก เก้าหนึ่งสอง ขบวนนำเที่ยวจากสวนสนปฏิพัฒน์เป็นรถดีเซลราง วันนี้เข้าในชานชาลาที่เก้า ทั้งขบวนพิเศษ ขบวนนำเที่ยว ขบวนธรรมดา ทยอยเข้าสถานีกรุงเทพ สำหรับขบวนนี้ก็ผ่านหัวหินค่ะ ปลายทางสวนสนประดิพัทธ์ เช้าๆก็จะพ่วงกันไปกับ เก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง และไปแยกทางกันที่บ้านหนองประดุก ขบวนหนึ่งก็จะแยกไปที่น้ำตกเป็นขบวน เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งศูนย์ ส่วน เก้าหนึ่งหนึ่ง และ เก้าหนึ่งสอง ก็จะเป็นขบวนนี้ค่ะ สวนสนประดิพัทธ์ไปแล้วค่ะ ส่งผู้โดยสารเสร็จก็จะเข้าไป ซ่อมบำรุงดูแล เติมน้ำเติมน้ำมันในโรงจอด และจะทำต่อในวันพรุ่งนี้ เที่ยวกับรถไฟก็สนุกค่ะ เย็นวันเสาร์ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงด้านหน้า โห คนมารอ ดูน้องหมูเด้งเยอะเลย คลองผดุงกรุงเกษมก็ไม่แพ้กัน ประดับประดาแสงไฟสวยมาก ที่เห็นจอดอยู่ด้านล่างจะเป็นเรือไฟฟ้า จะให้บริการฟรีค่ะ ทุกวัน ผู้คนก็มาถ่ายรูป มาถ่ายคลิปเยอะแยะเลยค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นแบบนี้
ตรงเนี้ยคลองเกษมเนี่ย ตรงไหนเนี่ยคลองเกษม
โอ้โห น้องหมูเด้งและเหล่าสาวกของเขา อีกสักขบวน ขบวนธรรมดาที่ สองเจ็ดหก จากบ้านคลองลึกค่ะ เข้ามาในชานชาลาที่หก ตอนแรกว่าจะรอถึงโรยัลบาซัม แต่คงไม่ไหว
ห้ามวิ่งห้ามเดินเข้าไปเลยนะ อันตราย
มาดูว่าเป็นฮิตาชิหรือไม่ ไม่พลาด ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งห้า โอ้ สวยหรู บรรยากาศที่หัวลำโพงช่วงเย็นวันเสาร์ ผู้คนมากมาย ต่างเข้ามาถ่ายรูป เข้ามาดูรถจักรในสถานีกรุงเทพค่ำคืนนี้ก็คงจะจบที่มุมนี้อีกแล้ว กับพิชิฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งห้า เมื่อกี้ทำขบวน สองเจ็ดหก มาจากบ้านคลองลึก หากใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rose on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ